เยอะจังวะ
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ใน Mobile Legends นะครับผมพันนี้เราจะไปเล่นกันนะครับผมเริ่มเลยขอเสียงทั้งสองคนหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
ดังๆครับ
สวัสดีครับผม
ดังๆดังๆครับดังๆให้เหมือนมีแรงหน่อยฮะ
มึงหงอยมาจากไหนเนี่ย
<laughs> เราเรา เราจะชนะนะครับแบบนี้ชนะหรือแพ้ให้ทาย
ไม่ต้องทายหรอก มันต้องอยู่ที่เกมเว้ย
ชนะอยู่แล้วเหรอ
แพ้ครับ
ผลมันมีอยู่
แพ้เหรอ
มึงก็เล่นอีกแล้วนะ
แล้ว
<laughs> เล่นแม่งทุก part เลย <laughs> โอเค คนเขาก็เล่นกันหมดนะครับผมเขาไม่อยากเล่นกับเราหรอกนะ
เออ
เขาก็เล่นหมดแล้วเขาคงไม่อยากเล่นกับเราหรอกเรามันกาก เราพาเขาแพ้ วันนี้ผมจะเล่นตัวอะไรดี กูอยากลองตัวใหม่ๆมั่งวะเบื่อ
เรามากอดกันนะ
ผมจะลองเล่นพี่เซเบอร์นะครับผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะฮะ จัดไปครับตรงนี้ไม่เคยเล่นเลยนะครับผมอะ แล้วพี่ปอนครับเล่นตัวอะไรครับ
เล่นคินครับ
ดังๆหน่อยดิครับผม
เล่นคินครับ
<laughs> แม่งหงอยแม่งหงอยอะไร
ได้ยินไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนเขาก็มาแบบบอกว่าน้องพูดคำหยาบ
หายสักอย่าง
เขาฝากตบด้วยปันเอาป่ะ
มาอะ
จะพูดอะไรคนที่ฝากให้พี่ตบปัน
เออก็มาลองตบดูก็ได้ครับเดี๋ยวผมตบคืน
อะไรของแม่ง
เดี๋ยวผมตบพี่ไปฝากตบคืนก็ได้
ตบพี่ไปฝากตบคืนโคตรโหด
อ๋อมาหนึ่ง อุ้ยเนมามาจากไหนวะเนี่ย
นะฮะ
มาจากบ้านเก่าปะวะ
กองหน้ายอดเยี่ยม
มีซ้ำนะครับผมเซเบอร์ละหนึ่ง
ตัวเดียว
น่าจะ
ตัวเดียวละ
ไม่มีนะ ก็มีแค่ตัวเดียวนะฮะเซเบอร์ ทีมเราดูแข็งแกร่งน่าเกรงขาม
Welcome to Mobile Legends จัดไป skill แรก
แล
ผมไปกลางก็ได้ครับ
น
เออในคอไปผมมั่ง
ในคอแล้ววะใน
รู้สึกเบื่อเบื่อในคอแล้ว <laughs> เอ้ยบิชามอนไปกับผม
ในคอไปกับผมอะไรวะ
ในคอไปไหนก็ไปนะฮะ
ไปทุกพาร์ทละ
เซเบอร์แม่งโหดนะเว้ยนะ
นานๆจะไปทีขอไปมั่ง
ใช่เอ้ยมาแล้วคีฟ
โอ้ยแหลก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 
แรกเหรอ
แหลกแหลกแหลก
ครับ
เรามากอดกันนะ
ครับ <laughs> ครับ ครับมีสาเหตุอะไรดีวะ
เออ
ผมกำลังเก็บตังค์ซื้อนาตาเลียนะครับผมอันนี้คือรหัสใหม่เออลืมบอกทุกคนตอนนั้นรหัสเก่าได้สองหมื่นกว่าแล้วจะได้นาตาเลียอยู่แล้วต้องมาเล่นรหัสใหม่นะฮะ
เออ อู้ อู้
อือหือ
คือเหตุการณ์เป็นอย่างนี้นะครับ
อะไรครับ
อปอสมัครรหัสใหม่ใช่ไหมครับแล้วพอสมัครเสร็จเท่านั้นแหละ
เออ คุณผู้ชมครับผมมีอะไรจะบอกคือผมสมัครรหัสใหม่พอสมัครใหม่ปุ๊บแม่งเปลี่ยนบัญชีได้เว้ยรหัสเก่าอ่ะแต่ผมก็ตัดสินใจแล้วว่าผมจะเล่นรหัสใหม่นะครับผมเพราะอะไรครับเพราะผมรหัสเก่าผมมันยุ่งยากเรื่องเพื่อนนะครับผมเพื่อนเยอะมากแอดมาหูยเกือบร้อยคนนะครับ
นั่นแหละฮะ
ผมก็เลยว่าเออรหัสใหม่ดีกว่าค่อยค่อยให้คนที่แอดมาใหม่เล่นกับเราก็ได้ นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเวลเรื่องอะไรอยู่แล้วนะครับผมเริ่มใหม่ได้นะครับผมสถิติตัวใหม่ได้ดีกว่าตัวเก่าอีกนะ
ชำนาญชำนาญ
ใช่ ตัวเก่านี่สถิติกากมากครับ
โอ้โหโห
อ้าว มีแหลกนิดนึงครับถ้ามีแหลกนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ
อภัยโทษ
อภัย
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 ตอนแรกผมก็ว่าจะ
อภัย
cast เครื่องแม่แหละเพราะว่าเครื่องนี้มันแหลกแต่ว่า มันก็ไม่แหลกเท่าไหร่นี่หว่านะ
นี่หวานนะ
เอออาจจะลื่นกว่าเครื่องแม่ผมก็ได้ครับผม
มันมีหวานเลยนะ
ดูไม่ค่อยมั่นใจ
<laughs>
<laughs> โอเคเล่นเครื่องนี้แหละเครื่องผมนี่แหละจะได้ไม่ต้องย้ายบัญชีด้วยขี้เกียจ
แรดูไม่มั่นใจ
ครับ
เออครับผมจะบอกอะไรคุณผู้ชมอย่างหนึ่งนะคนที่ชอบมาถามผมว่าพี่ครับพี่เล่นตอนไหนล่ะครับแบบถามว่าพี่จะชอบเล่นตอนไหนอันนี้ผมบอกไม่ได้นะครับผมเวลาผมเล่นมันก็แล้วแต่อารมณ์นะอยากเล่นก็เล่นไม่อยากเล่นก็ไม่เล่นแค่นั้นแหละ มันไม่สามารถบอกเวลาแบบตรงๆได้นะครับผมว่าผมจะเล่นโอ๊ย
เออ <laughs> มัวแต่พูดนะฮะ
ไอ้เหี้ยมัวแต่พูด กูไม่มีสติในการเล่นเกมเลยเอาเป็นว่า คุยเรื่องในเกมดีกว่าคุยเรื่องในเกมดีกว่าครับ
ตั้งใจเล่น <laughs> ตั้งใจเล่นเกมนะ
เออตั้งใจเล่นดีกว่าครับ ใครโดนคนแรกวะ
โอ้
แต่ที่แน่ๆกู
ฮะ
มึงอะคนแรก
เสีย
<laughs> มึงอะคนแรกเลย
ใช่เหรอไม่ใช่
เมื่อกี้คนแรกเลย
แล้วคนที่สองอ่ะ
ไม่รู้
มันมีสองคน
ใครวะ ใครวะ
ช่างมันเถอะ
เออช่างมันเถอะ
เรามาตั้งใจเล่นกันดีกว่านะฮะ เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับผมกับแมตช์เมื่อกี้นะ
อืม มีบูโน่กับปอปอ
ฮะ
มีบูโน่กับปอปอตาย
อะไรมูบูโน่กับอปอคืออะไร
บูโน่
ก็มีบูโน่กับปอปอที่ตายไง
ม่องเหรอ
อ๋อ
เอ๊
กูลืมไปเลยเซเบอร์ตัวตีใกล้นี่หว่ากูจะยืนระยะห่างไกลที่ไหน
โอ้ย
ถ้าทางจะไม่ได้กอดใครแล้วมั้งเนี่ย
<laughs>
ไม่มีใครรักเหรอครับ
เปล่าครับ มันไม่อยู่นิ่งๆให้กูกอดเลย
เฮ้ยกบมึงก็ไอ้นี่มันหน่อยดิว่า
มันเดินตลอดอ่ะ
โธ
เฟย่า
ตลอด
่
แม่งโดดโคตรบ่อย
เนี่ยนะ แม่เขาคลิป
โอ้ยเฮียอีกแล้วเหรอวะ
อู้บิงบิงมาเลยเหรอบิงมาเลยเหรอ
เอาเดี๋ยวกบเอาเดี๋ยวโอ้ย
อู้เก็บสองฮะ
โอ
ติ้สบาร์มอน
ย กูลืมไปเลยมีอันตินี่หว่า ไม่น่าซ่าตอนเวลาเลือดน้อยเลย
อันติพอๆกับตอนที่ปันทำตอนนั้นเลยอะไอที่ปันฆ่าได้สองตัวจำได้ไหม
เออว่ะ เฮ้ย เอาตรงคือผมเล่นเซเบอร์กากเพราะแม่งเล่นไม่เป็นเลยนะครับผม
ครับ
โอ้
กูไม่น่าเลือกกอดมาเลย
ผมเล่น เซเบอร์นอกเออกบมึงไม่น่าเล่นก่อนเลย ผมเล่นเซเบอร์นอกเกมหนึ่งแมตช์แล้วก็มาเล่นอันนี้เป็นแมตช์ที่สองเท่านั้นนะครับผมผมยังไม่ได้ฝึกไม่ได้อะไรเลยนะ และไอ้แมตช์ที่ผมเล่นนอกเกมก็แพ้ด้วยนะฮะ
ครับ
เอาดิ
รู้สึกว่าจะเอ็นป้อมได้นะ
อืมอืม
ศัตรูเอ็นได้เหรอครับ
อืม
ครับ อันนี้ไม่มุกอันนี้เรื่องจริง
ข้างล่างนี่ไหวไหมครับ
ไม่ค่อยไหวครับมามาเพื่อนหน่อยก็ดีนะโอ้ยอีกแล้วเหรอ
โอ้โห โอ้โหอันติไปแล้วเรียบร้อย
โอ้ย
ที่จะเอาพี่มันอีกนาน
อืม
โอ้กูไม่น่าเล่นเซเบอร์เลยว่ะ
โอ้เซเบอร์แม่งรอด แต่นี่ก็มาอีก
อ้าวดีกอดกอดได้ไหมได้ได้นั่นแหละ แฟนนี่ครับแฟนนี่แมงซ่า
นึกว่าจะไม่สนใจผมแล้วไปผมตายซะแล้ว
โอ้โหกูตายสามแล้วเดี๋ยวแก้ตัวขอ
เฮ้ยบูโน่
ฟื้นฟูกันครับ ขอฟื้นฟูพลัง
บูโน่เอ้ย
เอ้ยอื้อหือเกือบลาคลิป
ทำไมครับเล่นบูโน่ทำไมครับ
ไล่แฟนนี่ใกล้ตายแล้วแต่ไม่ไล่ต่อ
อ๋อก็มันมีศัตรูอีกคนหนึ่งนะครับเห็นไหมตอนนั้นอะ
ขอบคุณมากครับผม เห็นแล้วเห็นแล้วครับบาร์มอน
ใช่ ไปก็โดนยำตีนเนี่ยฮะ
แล้วยำตีนไก่ ใส่ไข่ใส่ไข่พะโล้
ฮะ
ฮะ
ไข่พะโล้
อะไรนะ
ไข่พะโล้ก็มานะ
อะไรนะ
อะไรอะ
อะไรวะ
คือเขาเล่นอะไรอะ
เล่นมุกเนี่ย
มุงหรือเปลือกหอย
เปิดหอยดีกว่า แน่
เอาดิ นี่
อันติก็คือพลังคลื่นเต่าใช่ไหมกอดอ่ะ
อืม
ใช่ครับผม
โอเคครับ นี่ผมเกลียดมากแม่งกระโดดอย่างหนัก
ตัวอะไรวะน่ะ
ไปย่ะ
ไปย่า
ร่างร่างดอกกุหลาบเอ้ยดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ
ดอกคูดาบ
ดอกกุหลาบ
เอ้ยเอ้ยโหด
คอยบอกดอกนี้ดอกดอกดอกนี้ตายครับ
เอาดิอันเตอันเตเฮียตายไปโอ้ยเฮียแล้วกูจะวางเขาป้อมมา
โหดครับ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 
หาว่าแสงเลเซอร์แล้ววะเนี่ย
โหดครับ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 
ตายดิ
โหดครับเออ
ยุนเอ๋ยยุนเจ้าแบบนี้มียุนเจ้าด้วยเหรอ
ขอข้าวขอแกงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แมตช์นี้ผมกากอยู่แล้วอะ แต่ไม่เป็นไร
แมตช์หน้ายังมีครับ
เรา ใช่ครับแมตช์หน้าเรายังมีโอกาส เดี๋ยวผมจะเล่นยูดอร่าโชว์แมตช์หน้ารับรองชนะ นี่ไม่อึ้งอะไรหน่อยเหรอ
<laughs>
<laughs>
เออต้องอึ้งด้วยเหรอครับพอพอดีไม่มีในสคริปต์ก็เลยงงเลยครับ
ใช่ครับต้องอึ้งดิ อ๋อลืมจดลืมจดโทษที
ฝากเกมเล่นอื่นด้วยนะ
ใครพูดวะ ใครเขียนหรือว่าอะไร มีคนเขียนหรือว่าอะไร หรือว่ากูพูดหรือว่ากูพูดให้พวกเราได้ยิน
อะไรวะ
กูพูดเมื่อกี้ไงไอ้เหี้ย ไม่ได้ยินเลย
ได้ยินกูพูดให้พวกเราได้ยินเหรอ
เดี๋ยวกูงงพวกมึงคุยอะไรกัน
เออมึงเมาอะไรเนี่ย
เออ เออ
แฟนนี่จ๋า ตายไหมไม่ตายเว้ย
ไอ้ขี้ลาด
เอาเหี้ย
เออ ไอ้คินไอ้ขี้ลาด เอาดิไม่เป็นไรวะ
ไอ้ขี้ลานร้านคลิปกู
แค่คลิปไอ้เสิร์ชโอ้ยโอ้ย
แค่คลิปลัดเถอะไม่เป็นไร
โอ้ย
โดนป้อมยิงตายเหรออ๋อเจอเฟย่านึกว่าจะโดน
ไม่ใช่ โอ้ไม่คิด แหมไม่คิดจะนึกว่าจะอะไรมึงก็ดูเลือดกูดิมึงนึกว่านึกว่าอะไรอะหนักกว่าโดนป้อมยิงอีก
เออ
เอาเดเอาเด ปานพี่จะปานมี skill ไหมพี่ใส่ ulti มัน
เออมันมีอันติอยู่
เออเอาเปล่า
ก็ได้นะ
เอาเปล่า
ก็ได้ก็ได้
เอาดิ เอาดิ ชนะชนะไอ้ป้าเออ
เอ้ ยเอ้
เออ
ย
เป็นไงแผนของเราเป็นไงกูคิดแผนแล้วไอ้นี่หมดแหละ
ครับ
โอ้โหเนี่ยมันเสถียร
เหรอครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยแมนโนทอร์จะตายห่าละ
ช่างมันนะครับไมโนทอร์ เดี๋ยวผมว่าไมโนทอร์เอาตัวรอดได้นะ
ตายแล้วล่ะ เรียบร้อย
เอา
<laughs> ไม่ได้ถอดตัวรอดได้
รอดได้
สักพักตุบ
เออ Help me
ชื่อนี่ขึ้นมาเลย
เฮ้ย บามอนก็บามอนเถอะ
ไปกลับนะบอ
เฮ้ย
โอ้เยอะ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 
โอ้นึกว่าจะโดนยุนเจ้าทิ่มแทงเลยครับ
<laughs>
เฮ้ยแล้วมันมียุนเจ้าเหรอวะแบบนี้
นี่
นี่ โอ้ไม่โดน
แต่กูเพิ่งเห็นนะยุนเจ้าเพิ่งเห็นเมื่อกี้
เออปังก็เพิ่งเห็นเมื่อกี้
เล่นตั้งนานเพิ่งเห็น อาจจะเห็นมันแล้วก็ได้แต่กูไม่สังเกต
ครับ ไปช่วยล่างกันดีกว่า
ล่างเยอะชิบหายเลย
เนมะ เนมะเนมะ เนมะชอบกินมาม่า อือ
เออกะจะลาช็อต
แต่ก็ร้านไม่ได้แดกนะครับเอ้ามันตีลังกาไม่ผ่าน ยิง
โอ้ข้างบนนี่รัวๆ
ป้อมป้อมแตกรัวๆเลย
เอ้ยไม่โดนโว้ยเพื่ออะไรเนี่ย
โอ้ย
เออยิงพลังขึ้นเต่าโคตรค้าง โอ้โอ้
อาจจะแหลงนิดนึงนะฮะ
เนื่องจากมันเยอะฮะ
โอ้ยได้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 
อืมกอด double kill
แต่อย่างเงี้ยผมก็เลยไม่เป็นนะ <laughs> มันดีไหมเนี่ย
โอ้ยเหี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 ้ย skill แรกของเซเบอร์มันเอ็นปอมได้ป่าวะ
ไม่น่าได้นะ
เอาดิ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 
ก็เริ่มมีอาการเจ็บคอนิดนึง
อืม
เป็นไรครับ
อ่าก็เจ็บคอไงครับมึงถามทำไมล่ะครับ
<laughs> เออก็เจ็บคอจะทำไมวะ
โอ้ โอ้ชิ
<laughs>
เยอะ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  โอ้ยแม่ง แฟนนี่แม่งวาร์ปถ้าไม่วาร์ปแม่งตีมองเทคแน่
อือ
โอ้ย
จะตายอยู่แล้ววะ
ตายอย่างสมเกียรติ หายไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวหายแล้ว
ๆหายวับไปกับตา
<laughs> กำลังยืนอยู่ดีบูบเลย
ตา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  น่าสงสาร
เฮ้ยแต่รู้สึกว่าเราได้เปรียบเรื่องป้อมเขานะฮะ ก็ล้ำไปขีดหนึ่งนะฮะ
แต่เรื่องคิวนี่เราไม่ไหว
เรื่องคิวนี่เราไม่ไม่ค่อยไหวนะครับผมโดยเฉพาะกูนะฮะ
โอ้ มาอีกแล้วไม่ได้
กูฆ่าห้าแต่ไอ้กูฆ่าศูนย์ตายห้านะฮะ
อ๋อครับ
คือเร็วมากครับ
มันดีหรือไม่ดี
ไมโลทอสที่ใช้ ulti เมื่อกี้ฝั่งเราใช่ไหม
ใช่
Killing Speed
Killing Spree ตื้อดื้อดื้อ
เออไม่ทันว่ะ
อืมเอาครับ
เอ
I'm sorry
เอาครับ
อ
นี่
sorry dude
นี่กระสุนกระสุน
ตาตาดาดาดาไปตาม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 
เอ้ยเอ้ยยุนเจ้าหลังครับยุนเจ้าหลังระวังไว้
ผู้โชคดียุนเร่าสวัสดีครับ
ยืนราว
ยุนดรา
ยุน
<laughs> ยืน
ว
เร่า
ราว
เฮ้ย
เอาเมื่อกี้ยังบอกเมื่อกี้ยังบอกเป็นผู้โชคดีอยู่เลย
อ้า กูโชคร้ายแล้วจังหวะนี้
<laughs> เอาโอเคโชคดีต้องเจ้าไงกันแน่เนี่ย
โอ้โหที่แทง
ยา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 ย
ที่แทง
เออตัวแรกว่ะอ้าว
า
ตื้อดื้อดื้อเอ้าเมื่อกี้กูได้
ใช่เหรอ
เอ้ย
แต่มันขึ้น
ไอ้ปันได้ด้วยว่ะ
ปั่นได้
โอ้รู้แล้วว่าล้าขนาดไหน
เอาชิบหาย
ไม่ต้องโชว์หรอกเฮ้ย
นี่ไงตัวแรก
ตื้อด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 ื้อ
โย ไหนไหน
กูฆ่าได้ก็บอกว่ากูรัก
ไหน ไหนเฟย่ามาแล้วไหน
นะนี่ไงเห็นไหม
เฟย่าบอก
ไหนมือยังไม่เกิดเลยมึงเดี๋ยวไหน <laughs> มึงจะถามหาเขาทำไมเนี่ย ยิงป้อมดิปัน
โอ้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 
โอ้ย
บายบาย
โอ้ยเอ็นได้ตัวนึงก็ยังดีคิวได้เดี๋ยวไม่ใช่เอ็นได้
คิว บาร์มอนตาย
บะ
บาร์มอนไม่ตายบาร์มอนคิวได้แต่
นี่มันไมโนทอร์ไม่ใช่เหรอ
มาโยโต้ กูช่วยมึงได้แค่นี้แหละเพื่อน
ตกลงมันไมโนทอร์หรือบาร์มอนวะกบ
เมื่อกี้พูดผิดว่ามันจะบอกว่า เอ่อบาร์มอนฆ่าได้ แต่จู่ๆก็พูด
มาดูทอ
เออไมโนทอร์โดนไล่ฆ่าซะงั้น ก็เลยก็เลยกลายเป็นบาร์มอนหรือไม่ก็ไมโนทอร์อะไรไป
กูงง
ช่างแม่งเถอะ
งง
<laughs> กูงง
ช่างแม่งเถอะกูมึนละ
มันก็เหมือนกุ๊บจะพูดชื่อไมโนทอร์ผิดเป็นบาร์มอน
โอเคกูยอมรับผิดก็ได้
เฮ้ยพลังคลื่นเต๋า
<laughs> ข้าอย่างเงียบๆ
ไม่มีเสียง skill อะไรดังขึ้น
<laughs> เอ้ยยืนเจ้ายืนแบบ
ตายอย่างสงบ <laughs> เขาเรียกว่าเรียกตายอย่างสงบ
ตาย ตายอย่างเงียบๆเนี่ย
โดนฆาตกรต่อเนื่องนะฮะ
ไป
ฆาตกรโรคจิตนะฮะฆาตกรป่า
<laughs> ฆาตกรโรคจิต
ไม่ดีไม่ดีเนี่ย
เฮ้ยเฟย่า
เฮ้ยเฟย่า เฟย่าเป็นญาติอะไรกับเซนเซย่า
นั่นสิ
เพราะเป็นเพราะมีสารอาหารโอเมก้าเหมือนกันมั้งครับ
เกี่ยวอะไรกับโอเมก้า
เพราะเป็นเซนเซย่าโอเมก้ายังไงเรา
แล้วก็
แล้วก็ไม่มีอะไร
ใจห่า
อ้าว
ใจห่ากูสโลได้แค่นั้นละเพื่อน
อืม เออ
สโลได้ไหม เฮ้ย โล
ฮ่า
เอาดิเอาดิเอาดิ
ลายา
โอ้ย
เออโอ้กูกำลังจะตายอ้าว
กูหายไปกับตาหายไปกับสายลมเนี่ย
ไอ้ว่าไปกับตาอ้าวแล้วยังไง อ้า ก่อนนี่สเก็ตคว่ำเลยครับ
ตายในงานนี้
กูวิ่งมาซะแบบโอ้โหกูหลบมุมเลยเมื่อกี้อุ้ยจะ
เออ
อุ้ย
ตายแล้วจะตายแล้วโน่บูด
เฮ้ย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  สามตัวเลยนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเตะ มึงเตะผิดเฮ้ยฉากนี้ได้อยู่ฉากนี้โอ้ยเก็บหนึ่งฮะเก็บ
เฮ้ยฉากเอ้ยฉาก เอ้ ย กับหนึ่งครับ
เก็บหนึ่งเก็บสองเก็บสองนั่นแหละนั่นแหละ
หนึ่งเก็บสองแล้วแล้วแล้ว
แล้ว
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 แล้วเก็บคลิปไปหนึ่งครับโอ้ย
มาแล้วมาแล้วแต่ก็ไม่เอา
เฮ้ยฝั่งมันก็ตายสี่ว่ะ
เฮ้ยมันบอกได้เลยนะถ้าฉากเมื่อกี้บาร์มอนอยู่ด้วยบาร์มอนทีมเรานะมันแบบ
อ่าตุ้ม
ปุ้งเก็บไปสามรวดเดียวครับอย่างโหด
ยังโหด
แล้วมีไหม
ฮะ
แล้วมีไหม
ไม่มีไงก็เลยบอกถ้ามีไง
เออ เออแล้วจะพูดทำไม
มีปากไงถึงพูด
เออพูด พูดให้เปลืองน้ำลาย
เออพูดถึงปืนน้ำลายทำไม
จะ <laughs> กระโดดลิ้นทำไม
ผมพูดผมไม่ใช้น้ำลายผมใช้แรงแรงที่กล้ามกล้ามปากครับ
กามเหรอ
เออกาม
พูดให้ถูกดีวะ
กามกล้าม
ฮะเป็นคนหื่นกาม
เฮ้ยผมเห็นแฟนนี่มันนอนคว่ำอยู่ตรงนี้ครับ
มอง เฮ้ย
แต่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 
ไปเอ็นป้อมแล้ว ทุกคน
ฮะ
ไปเอ็นป้อม
โอเคโอเค
let's go
เร็วเร็วไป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 
ทำเสียงทำเพี้ยอะไร
เชื่อเลยนั่นไงกูกำลังจะบอกเลยไม่จะการป้อม
ไป
มันกันจริงๆด้วย
แต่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 เฮ้ยเอาเอามันดิ
เฮ้ยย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 ย
เฮ้ยกูกากว่ะเฮีย อันนี้กูกากของจริง
จบ
เออ
ฝากเพื่อนๆด้วยนะ
เอออ้าว
เฮ้ย
หายไปแล้วเฮ้ยบาร์มอนมาข้างหลังบาร์มอนมาข้างหลัง
อ้าวอ้าวอ้าวกอด
เฮ้ยนี่ยิงแล้ว
อย่า อย่าช่วยกันช่วยกัน
ยิงแล้ว ยิงแล้ว
แม่งอันติกูแน่เลยอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะกูรอดโว้ยกูรอดกูรอดกูรอด
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ได้นะ กูเลื่อนหรือแค่นี้กูจะเอาอีกเหรอ
ติ๊กป้อมหน่อยติ๊กป้อม
หนีเถอะกู เอา
เรียบร้อย
ไอ้ ชั่ว
มึงเหรอ ไม่ช่วยกูเนี่ยมึงเหรอ
เอา
เฮ้ย
นี่ไงมาแล้วเนี่ย
ตัวกูถึงจะกากแต่ยอด ซัพพอร์ต เยอะนะเว้ยตั้งสิบแน่
เออเออ
เยอะที่สุดอ่ะ
ก็ได้เป็นหน่วยซับ ก็ได้แค่หน่วยซับ
<laughs> หน่วยซับแบบหน่วยซับก็ดีแล้ววะ ที่ทุกมึงที่พวกมึงฆ่ากันรู้ไหมมีกูมีส่วนร่วมด้วยนะกูบอกไว้ก่อน
เออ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 รู้แหละ
เฮ้ยทำหน้าไม่เชื่อเหรอ
<laughs> รู้แล้ว
เอ้ยได้ข่าวว่าทำ YouTube เหรอ
ใช่
ซับเยอะอะ
อืมเออว่ะ ไม่เยอะเท่าไหร่ว่ะ
โอ้โหไม่เยอะเท่าไหร่ด้วย แหม
เอาไงต่อเลยครับตอนนี้
เอ็นเดี๋ยวฮะจะเอาไง
มาข้างหลังนั่นนะ ไป
แมตช์เมื่อกี้จบไป้
เฮ ย
แมตช์แมตช์ตอนนั้นอ่ะจบไปสิบห้านาทีเองนะครับ
แมตช์นี้เท่าไหร่แล้วฮะสิบหกแล้ว
สิบหกแล้วครับตอน
เฮ้ยมึงจะมาตรงนี้ทำไม
โอ้โหวิ่งไล่
อืม
โอ้
มา วิ่งมาราธอนร้อยห้าสิบเมตร
มากันไปขโยงโขงเขงเลย
วิ่งทำไมกันร้อยห้าสิบเมตร
โอ้ยกุ๊บเฟย่าข้างหลัง
เห็นแล้วกูจะไม่ช่วยมึง อ้าวแล้วกู วัด โอ
ฮาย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 า
้ บิงติด ดับอนาถตรงบิงติด
ดับอนาถใต้ใต้บิงติด
บิง
โอ้ยแล้วกูจะมากูไม่น่ามาเลยวะ กูกลับบ้านไปกูก็อยู่ดีนะ
โอ้ โอ้ยอ้อเฮ้ยอ่ะ
เฮ้ยได้ว่ะได้ป้อมป้อมแม่งได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเอ้ยมันฆ่าคนได้เดี๋ยววะ
เอ้ย
ได้สองตัวปัน
อ้าวมันมันทำอะไรวะอ๋อป้อมยิง
ป้อมยิง
เอ้ยไม่ใช่สองดิเมื่อกี้มันไม่นับดีกว่า
ค่าสอง
สอง
ค่าสองเมื่อกี้ขึ้นค่าสอง
สองเหรอได้สองมาแต่มันทำไมไม่ขึ้นวะสงสัยปันไม่ได้ค่า
ได้สอง ไม่รู้
ขึ้นเมื่อกี้ขึ้น
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันไม่ขึ้นไม่เหรอ
ขึ้นชื่อนะ
ตอนเออตอนฆ่ายุนเจ้าอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้นเมื่อกี้ของกูขึ้น
ถ้ายุนเจ้าขึ้นนะ
เออ
แม่งไม่เห็นอันไม่เห็นเศษเสี้ยวรูปร่างซี่โครงอันติแว่งเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ฉันเห็นอันติอะนะ รูปโคตรสวยเลยอันติอะ
ฮะ
ของใครวะ
ของบาร์มอน
ทำไมกูไม่เห็นวะ
สวยมาก
เออปันก็ไม่เห็น
เป็นรูปเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะ
ตั้งค่ามันแบบอะไรบ้างวะ
อันติไม่ดิปกติเราไม่ตั้งมันก็ไม่นี่ไม่เหรอ
มัน เกมมันอัปเดตไงมันยังอะไรยังไม่ลงตัว
เอออาจจะมีผิดพลาด
บาร์มอนจ๋า
ครับ
มึงชื่อบาร์มอนเหรอ
เออผมชื่อบอมอน
ได้เขาว่าเป็นญาติกับโดเรมอนเอาเลยเอาเลยเอามัน
อือหือ เอาดิ กูก็ซัพพอร์ตเขาอีกเดิม
ฮัลโหล
เดอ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 
ก็นี่ไงถึงนี่ไงคือเหตุผลที่ทำ YouTube
ใช่ครับ
เพราะซับเยอะ
ใช่
รับเยอะ
ฮะ คนขำ
ซับให้ตายก็ไม่ได้คิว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 
มึงล้อเรียกไปเถอะอย่ารอบหน้ากูเล่นยูยูดอลล่ากูล้านแม่งหมดอะทุกคนเลย
ไอ้ไอ้ขี้ลาด
เออมึงจะว่าไงก็ตามกูได้กูได้คิวกูภูมิใจแล้ว
ไอ้ขี้อ่ะไอ้ขี้ลาด
ขี้ราดกับขี้ราดต่างกันตรงไหน
ฮะต่างกันตรงขี้ไง
ต่างกันที่ลอลิง
โอ้ย
โอ้ยเอาเว้ย
เอ้า เอ้ยเมื่อกี้มันตาฝาดว่ะ
อะไร
ฟาดเลยวะ
จู่ๆเฟยไม่โดดแล้วไม่ก็หายไป
<laughs>
บิงไงอาจจะบิง
แล้วไม่ไม่ใช่บิ๊กไม่นอนอยู่กับที่เลยเนี่ย จู่ๆเฟย่าก็อยากนอนพัก
อุ้ย ข้อเสียคือกูมองไม่เห็นอันติบาร์มอนแล้วไม่รู้มันใช้ตอนไหน
เออผมก็ไม่เห็น แล้วเมื่อกี้ผมกดวาร์ปไม่ติดด้วย แต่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 
โอ้โหเพื่อนกูหายหมดเลย
วาร์ปก็ได้มั้งก็ปอ
เคลียร์คีปดีกว่า
ขอวาร์ปหน่อยตึงตึง
มึงสื่อถึงอะไรวะเนี่ย สื่อถึงอะไรวะเนี่ยขอวาร์ปหน่อย
ดึง
let's go เอ้ยแต่รู้สึกว่าป้อมมันก็เริ่มหายแล้วนะครับเหลือสามป้อมเท่ากันนะ
เออ เหมือนเหมือนไอ้นี่ปะเหมือนตอนนั้น
เออเหมือนแมตช์ที่แล้วเอ้ยเหมือนแมตช์ไอ้นี่เลยว่ะ
แมทไอ้น่ะแมทที่มันเหลือป้อมสามแฉกอย่างเงี้ย
แมตช์ที่แล้วอะไรเฮีย
เออแมทที่แล้วแหละ
โอ้แต่ข้างล่างนี่เยอะเยอะ
อะไรวะ มีโน้ตอ่านไม่ทัน
ไมโนทอร์
เอ้ยแต่กูชนะเซเบอร์ฝั่งมันว่ะเมื่อกี้
ไม่อ่าน
เออ
ไม่อยากจะโชว์ว่ะ
สุดยอดสุดยอด
อืม
บอกโชว์ทำไมวะ
จะพูดทำไม โอ้ค่าค่าเต่า
มาแล้วพี่
ค่าเต่า
แค่เต่า
เทพเต่าอย่างเงี้ยแหละ
เต่าเทพ เทพเจ้าเต่า
เอาดี
เอ้ามีคนเอาจากไกลเอาจากทีมมาปอ
เอาเจ็บใจ
ปันปันควบคุมเขาได้อะปันให้เขาอยู่บ้านอะ
ใช่มันควบคุมได้มันต้องให้คนที่โหดที่สุดในทีมมั้งควบคุมหรือเปล่าวะกูไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนั้นกูคิวได้เยอะอะไรประมาณเนี้ยมันให้กูควบคุม
เอออาจจะ ตอนว่าก็น่าจะเป็นคนที่โหดที่สุดในเกม
แหมจะจะอวยตัวเองโหดอีกแล้วโอ้
ใช่ เออจะไว้ตัวเองโหดก็บอกมาเถอะไม่ใช่หรอกกูก็มีเหมือนกัน ล้อเล่นกูไม่มี เฮ้ยเร็ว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 ฆ่ามันให้หมด ไอ้เคน
ตาย
ฟอโรแบทเทิล
ได้เวลาแพ้
เอ้า ไมโนทอสเหรอที่ออกอ่ะ
มั้ง
ตอนนี้มันเอาไมโนทอร์ไปสู้ เพราะเพราะมันกดกลับบ้านแล้วมันยืนอยู่กับที่อ่ะก็เลย
ก็ใช่ไงก็เกิดกับบ้านก็ยืนอยู่กับที่อยู่บ้าน
ไม่ใช่แต่ตอนมันไม่ได้อยู่บ้านแล้วมันยืนอยู่กับที่ไง
ตีไปตีไป
อะไรนะไม่ได้อยู่บ้านอะไร
อันตีทำไมเรา
มันมันมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเลนล่างตีคลิปอยู่ แล้วพอปรากฏให้กลับบ้านใช่ไหมมันก็ยืนอยู่กับที่ไม่ได้เดินไป
ไม่รู้อ่ะก็กด add at home อะไรทุกอย่างอ่ะนั่นแหละ อยู่บ้านอ่ะ โอ้แพ้แน่เลยว่ะ
เฟย่าสับขนาดนี้
ก็ โอ้โหย
โห หลอดแม่ง damage หนักกว่าเมื่อก่อนปะวะ
นั่นดิ
หลอดยังไม่ตีเลยมั้งเมื่อกี้
ตี
ตีตีชึก
ที่ที่รถเยอะๆหลอดตี หลอด
เอา
โอ้ย
หลอ
เอาไปกินน้ำโค้ก
ด
รอด
โอ้ป้องกันได้
โอ้โหเหลือแค่นี้มึงมึงคิวไปเลยก็ได้จริงๆอ่ะมึงเอ็นป้อมไปเลย มึงไม่ต้องเหลือไว้ให้พวกกูเลยสัน ดูแม่งเหลือดิ เฮ้ยเอาดิจัดการเลยเอาดิเออ โคตรเงียบเลยครับเมื่อกี้
แม่งแอบเดินมาตีบ้านมันก็ชนะแล้วนะ
ใช่แฟนนี่แม่งบินบินมานั่นไงบินมาละ
บินมาแล้วเอาดิ
นั่นไง สองสามทีก็แตกน้อง
อืม
แต่เจอคินกันไว้นะฮะอุ้ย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 เอาไงครับจะฆ่าได้ไหมครับจะฆ่าได้ไหมครับโอ้ยได้แล้วหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ยแม่งเกิดใหม่ปะวะ
เกิดใหม่
มิกเอ้ยเกินใหม่โอเคยิง ยิงอย่าให้มันบินหนี เออโอเคตายสองรอบครับโอเคอันนี้คือเซเบอร์
มีกี่ชีวิตก็ตายแล้วครับ
เซเบอร์ โอ้เซเบอร์จัดการนายคอครับแต่จัดการโอ้ยเฮ้ยนั่นแหละตายละ
เอาเฮียเจอคลิปอ่ะคลิป
คลิปค่ะคลิปคลิปช่วยตีด้วยเลือดเหลือเดียวเลย มันโดนเซเบอร์จัดการ
เอ้ย และกูเรา
กุ๊บก็อยู่นี่ไงตายแล้วน่ะ
เออ
มองไม่เห็นเหรอ
คือเพื่อนทิ้งกันหมดเลยไง โอ้โห บูโน่โอ้
โอ้บูโน
โอ้ย
โห
บูโน
อดล้านเลย
เฮ้ยบุกบุก
เฮ้ย
ตายสี่ครับตายสี่
โจมตีดิ
ตายสี่
ตายสี่แต่ก็ยังอยู่อะ
เอาดิเอาดิโอ้โห
เอ้ามันเกิดเลยบูโน่ไม่โจมตีเลยวู้ มาห้ามาห้า
อุ้ยเฮียป้อมเอ้ยคลิปใหญ่
ทีมใหญ่ทีมใหญ่
เฮ้ยคลิปใหญ่คลิปมันก็ใหญ่คลิปเราก็ใหญ่
ใช่เหรอ
เออ ถ้าทำลายป้อมในได้ คลิปมันจะใหญ่
โอเคเราร่วมมือกันทำลายป้อมดีกว่า
ครับ
เอาข้างล่างเห็นไหม สั้นกว่าเยอะ
ถ้าแบบพุ่งเขารีบพุ่งเข้าไปแล้วตีให้แตกก็ตรงกลางอะ
ชงเชงชงเชงชงเชง
จุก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 อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยบ้าน
บามอนหลอย
บอมมันลอย
บามอนหลอย
ช่างเถอะ ช่างเถอะในเมื่อของเรามันเหลือนิดเดียวแล้ว
กันมัน
ปัดเอาไมโนทอบุกปัดเอาไมโนทอบุก อย่าตีนะบอย เออ
ตายไหมตาย
ตายตายตายเฮ้ยปัดเอาไมโนทอบุกไปเลยนะ เฮ้ยปัดเอาไมโนทออยู่บ้านดีกว่า แล้วพอมันมาตีบ้านเมื่อไหร่มันจะให้ไมโนทอบุกโอเคนะ
ไมโนโทบึก
ไมโนทอ
ไมโนโทบึก
ไมโนทอบุก
แมนนี้กูกากมากเลยอะบอกตรง
อ่ะ
บอกตรงอะ
ไม่ต้องบอกก็รู้
ไอ้นี่พอกูกากทีเอาใหญ่นะ
นั่นไง
เอาดิฆ่ามันเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอา
บาย เฮ้ยหยุดเจ้าหยุดเจ้า
อ้
เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยจังหวะนี้ฮัลโหล
า นี่เจ้า
โอเค
ถือว่าอ่อนให้แล้วกันครับแบบนี้
ใช่ครับ
แม่
คือผมเล่นตัวแบบไม่ถนัดไงก็ต้องเข้าใจกันหน่อยนะ เหี้ยโคตร
นะ
โคตรแก้เลยว่ะ
โคตรแย่เลย
เฮ้ยเหรียญทองแดงมา
I am
โอ้ยเหรียญเงิน
เลียนทอง
โอเคครับก็สำหรับแมตช์นี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ Channel ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีนะทุกคน
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ
บ๊ายบายครับ